สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งอุปกรณ์ชุดพ่นน้ำของเครื่องพ่นข้าวพ่นปุ๋ยครับ อ่าก่อนอื่นเลยให้เราถอด ฝาครอบออกมาครับ ถอดฝาครอบออกมา หลังจากนั้นเราก็ถอด ประแจ เบอร์สิบสามครับ มีอยู่สองตัวครับ ขันออกมันจะมีอยู่สองฝั่งครับ ถอดออกตรงไหนเราต้องจำด้วยครับ ถ้าหากกลัวจำไม่ได้ ถ่ายรูปวิดีโอเอาไว้ครับถ่ายวิดีโอมันจะชัวร์สุดครับ ถอดตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นครับตัวไหนที่ถอดก่อนให้ใส่ทีหลังตัวไหนที่ถอดทีหลังให้ใส่ก่อนครับ ถอดออกมาปั๊บ ด้านในมันมีอะไรอ่าเผื่อมีคนสงสัย เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะเป็นแค่ฝาครอบเฉยๆครับ วางไว้ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วเห็นไหมเนี่ยมันจะมีวาล์วปิดเปิดอยู่ครับ เวลาเรา เวลาเราดันขึ้นเปิดครับ วาล์วตัวนี้มันก็จะปิดครับเอ้ยไม่ใช่ วาล์วตัวนี้ก็จะเปิดครับเวลาเปิดเนี่ยมันก็จะ งุบลงแบบนี้ครับเวลาเราปิด มันก็จะดันขึ้นครับ เนี่ยฮะดันขึ้นแบบนี้เลยนะมันต้องทำงาน แบบนี้นะไม่ใช่ว่าทำงานติดติดขัดขัดๆนะครับ ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะปิดเปิดบ้างไม่ปิดเปิดบ้างเนี่ย ไม่ได้นะครับแบบนั้นอ่ะพอเราเอาไอ้ตัวนี้ออกนะฮะเราก็จำตำแหน่งของมันด้วยว่า ตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนครับ มันจะมีฝั่งที่ ชิดกับขอบและฝั่งที่ห่างจากขอบครับ ก็ถ่ายรูปเอาไว้ถ้าหากใครกลัวจำไม่ได้ฝั่งที่ ชิดเนี่ยเวลาเราหัน หน้าเข้าแบบนี้เนี่ย มันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเราครับ ถอดออกมาปุ๊บ หลังจากนั้น เราก็ใส่ชุดไอ้ตัวนี้เข้าไปตัวนี้ดีหน่อยนะเนี่ยเขาทำมาเป็นสองชุดแบบนี้ให้เราเลยครับ ทำมาสองชุดแบบนี้ให้เราเลย สามารถเปลี่ยนได้เลยครับวางตำแหน่งเปลี่ยนได้เลย พวกซีล เขาแถมมาให้ทั้งสองตัวครับบางรุ่นเนี่ยเขาจะ เอาซีลตัวนี้เนี่ยมาให้ตัวเดียวนะครับ เวลานั้นเราต้องมาคอยแกะเปลี่ยนแต่ไอตัวนี้ไม่ครับ ซีลเขาใส่มาให้เรียบร้อยอ่าใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ย สายตัวยาวเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งขวามือถ้าหากเราหันหน้าเข้าตรงนี้นะ ส่วนในตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งทางออกก็คือฝั่งสายพ่นตัวพ่นเนี่ย เป็นสายยางสีดำตัวเล็กๆอันนี้เป็นสายน้ำออกครับสายน้ำวิ่งออกนี่ ก็จะเป็นสายสีดำแบบนี้ แล้วก็มีเดือยอยู่ตรงนี้ครับ น้ำก็จะไหลลงมาปั๊บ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 เขาทำ slope ลงมาให้น้ำจะไหลลงมาตรงนี้คือจุดต่ำสุดครับ ใส่เข้าไป อ่ะต่อไป เมื่อเราใส่อันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ให้เราใส่ ใส่ตัวนี้เด้อ นี่ครับ ดึงเอาสายไอ้ตัวนี้เห็นไหม ขึ้นมา เข้ามาในกล่องแบบนี้นะเข้ามาในถังแบบนี้ แล้วก็ดูตำแหน่งไอ้ตัวนี้ด้วยว่ามันลงสนิทไหม หลังจากที่ดูเสร็จปุ๊บมันลงสนิทแล้วก็ประกอบเข้าไปครับ ประกอบให้มันลงร่อง จัดดูลองเอามือเนี่ยบีบดูเสียก่อนนะว่ามันลงร่องสนิทดีหรือเปล่าครับเราอย่าไปขันน็อตอัดแน่นเลยนะเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้ครับ บางคนไม่รู้มีแต่ขันน็อตอัดอย่างเดียวเลยทำให้ตัวซีลได้รับความเสียหายได้ครับ ตัวซีลกัดน้ำรั่ว ขันเข้าไปเวลาขันเอาพอตึงมือก็พอไม่ต้องขันแบบตะบี้ตะบันครับมันจะทำให้พวกซีลสึกหรอเร็วครับ ปะเก็นนะ เรียกซีลก็ได้เรียกปะเก็นก็ได้ครับเขาทำเป็นปะเก็นแผ่นมาครับ หลังจากนั้นเบอร์สิบสามครับบางรุ่นก็เป็นเบอร์สิบสองบางรุ่นก็เป็นเบอร์สิบสี่ครับ บางรุ่นก็เป็นเบอร์สิบสามมันไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ขันพอตึงๆก็พอเวลาขันเนี่ยขันให้มันเสมอนะฮะ ค่อยๆขันเข้าให้น้ำหนักมันเสมอกันนะครับเราค่อยล็อกทีเดียวไม่ใช่ว่าไปขันอัดข้างใดข้างหนึ่งแน่นเลย นะ มันไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ซีลเนี่ยเสียหายได้ มันจะอันนี้หรือ มันอาจปิดไม่อยู่นะครับปะเก็นเนี่ยมันอาจจะรั่วฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าพอเรา ขันสองฝั่งเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆไล่ครับ เอาพอตึงๆก็พอครับเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ล็อกล็อกเข้าไป ล็อกเข้าไป เนี่ยครับ พอมันเริ่มตึงมือปุ๊บให้หยุดทันทีครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันพอเริ่มตึงมือ อตอนนี้ยังไม่ตึงมือครับ พอเริ่มตึงมือเสร็จปุ๊บ เชือบให้หยุดทันทีสายยางตัวยาว ให้เราเสียบใส่ตัวนี้ มันจะมีฝาครอบมันอยู่ครับ ทำไมถึงเสียบใส่ตัวนี้มันเป็นตัวระบายครับตัวระบาย ระวังอย่าให้ตัวนี้มันหักนะ ฝาตรงนี้เนี่ยสีขาวเปิดออกมาครับ เปิดออกมาแล้วไอ้ตรงท่อตรงนี้เนี่ยท่อดำๆนะเขาให้เสียบใส่ ตัวนี้เย้ เขาให้เสียบใส่ตัวนี้ ไอ้ตัวแผ่นปะเก็นเนี่ยเขาให้มาตัวเดียวเวลาเราจะประกอบเนี่ย ให้เอาแผ่นปะเก็นเนี่ยมาติดกับไอ้ตัวนี้นะ ติดกับตัวที่เราจะขันเข้าเนี่ยอย่าเอาไปใส่ไปเข้าไปก่อนนะครับเพราะมันไม่ป้องกันอะไรเลยนะถ้าหากเราใส่เข้าไปก่อนเนี่ย ปึ๊บ เนี่ยเราก็ขันเข้าไป ไอ้ตัวนี้มันก็จะบีบอัดนะครับ บีบอัดตัวนี้ ส่วนซีลมันก็จะถูกบีบอัดนะ กับฝานะครับเพราะฉะนั้นก็เอาฝั่งนี้ ก็จะดี ดีกว่าครับเนี่ยฮะมันก็จะปิดแน่นกว่าครับเพื่อน น้ำมันก็จะไม่ไหลออกมาตรงนี้นะไอตัวนี้เนี่ยสายสีดำเนี่ยมันต้องมันเสียบเข้าเนี่ยเห็นไหม มันจะเสียบเข้านี่ครับ ชืบ เสียบเข้าตัวนี้จริงๆเนี่ยใส่ที่หลังก็ได้นะ เดี๋ยวมันหักครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันหัก อ่ะดึงออกครับ พอใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ขันล็อกเลยทีเนี้ย ขันล็อกเลยฮะ เวลาขันล็อกให้เอาพอตึงมือก็พอครับ แล้วก็เกลียวเนี่ยต้องดูด้วยถ้าหากขันเข้าไปแล้วมันเฉียงเนี่ยอย่าไปขันฝืนครับ อย่าไปขันฝืนเป็นเด็ดขาดเลย ใส่เข้าไปครับ เขาก็จะแถมกิ๊บล็อกมาให้ด้วยนะ กิ๊บล็อกตัวนี้ เป็นกิ๊บล็อกตัวใหญ่ครับ เราต้องหาคีมมาช่วยหนีบนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันโคตรเฉียงเลย แต่ถ้ามือใครแข็งๆหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเนี่ย ใส่ตรงปลายตรงนี้ครับ ตัวนี้มันขนาดค่อนข้างที่จะ อันนี้นิดนึงนะของใหม่ค่อนข้างฟิตนิดนึงแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปครับ ค่อยๆดันนะ มันจะมีข้อต่ออีกตัวหนึ่งนะแต่ผมไม่ใส่ครับผมใส่ตัวนี้ นี่เลยครับค่อยๆดันครับเดี๋ยวระวัง พลาสติกมันหักครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ตัวสายเนี่ยไปครับ สายกิ๊บล็อกเราอย่าลืมครับ ใส่บีบเข้าไปครับ บีบเข้าไปแบบนี้เลยนะ ชึบกิ๊บล็อก เราก็ใส่เข้าไปถ้าหากมันฝืดเนี่ย สายมันบีบเข้ายากเราก็ไปหา เอ ไฟนะครับไฟแช็กเนี่ยมาลนครับ แต่ผมเอาใส่แค่นี้ก่อน เทสให้ดูเพื่อนได้เฉยให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆครับเนี่ย ประมาณนี้ ส่วนในตัวนี้เนี่ย มันก็เป็น มันจะมีช่องตรงนี้อยู่เห็นไหม ข้อดีของมันครับเนี่ย มันเป็นตัวหนีบตรงนี้แล้วก็มี ตัวสาย นี่ครับตัวใส่สายรูใส่สายด้วย คลายออกมาเยอะๆจะได้ใส่สายล็อกตัวนี้ได้ครับ นี่ฮะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เราก็ล็อกไว้เลยครับ ชึบอ่ามันจะอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะประมาณนี้เลย ชึบ ใส่ตัว สายเข้าไปครับปึ๊บ อ่ะเรามาดูโครงสร้าง โดยรวมของมันนะเห็นไหม ตัวหัวพ่นก็จะอยู่ประมาณนี้ครับปึ๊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 บมาเข้าวาล์วก๊อกน้ำแล้วก็มาเข้าจุดต่อตรงนี้ น้ำมันก็จะไหลผ่านสายยางตัวนี้ครับ นะฮะ อันนี้เป็นสายสุญญากาศเอ้ไม่ใช่สายระบายอากาศครับ มันก็จะพ่นออกมา เวลาเครื่องทำงานปุ๊บเนี่ยลมมันก็จะพ่นออกตามท่อสีดำส่วนน้ำก็จะไหลมาตามท่อน้ำปั๊บ น้ำมันก็จะไหลลงมา วาล์วตรงนี้ ลมมันก็จะพ่นน้ำออกเป็นฝอยละอองครับแค่นี้ครับหลักการทำงานของมัน ให้เรา ใส่ฝาปิดเสียก่อนครับแล้วค่อยสตาร์ทเครื่อง ฝาปิดแล้วก็ต่อเข้านี่ครับสายยางตัวนี้ต่อเข้าไปเลย เป็นสายระบายของมันครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลยครับทีนี้ เวลาดึงสตาร์ทปรับมาอยู่ตำแหน่งเลขสองเลขสามก็ได้ครับ เปิดเห็นไหม เวลาเครื่องทำงานครับเวลาเครื่องทำงาน เวลาเครื่องทำงานเนี่ย ลมก็จะพ่นออกตามท่อสีดำเนี่ยครับลมก็จะพ่นออกมาปั๊บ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 พอพ่นออก มันจะเกิดก็จะเกิดแรงดูดสุญญากาศครับดูดน้ำออกมาตอนที่เรายังไม่สตาร์ทเครื่องเนี่ยน้ำมันจะยังไม่ไหลออกจากท่อไอ้ตัวนี้นะนะครับน้ำมันจะยังไม่ไหลออกครับ แต่เราต้องสตาร์ทเครื่องเสียก่อนนะฮะน้ำมันถึงจะไหลออกเพราะเกิดแรงดูดสุญญากาศทำให้ดูดน้ำนะครับดูดน้ำมาเนี่ยนะ หลักการทำงานก็จะมีประมาณนี้เนี่ยฮะยิ่งเราเร่งแรงน้ำยิ่งออกเป็นฝอยละอองแรงครับ นี่ฮะ กล้องมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะเพื่อนนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นฝอยละอองอยู่อ่ะเดี๋ยวผมมาตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นฝอยละอองอยู่เนี่ยครับในกล้องมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพื่อน นะก็จะมีประมาณนี้ครับนี่น้ำก็จะไหลมาเรื่อยๆครับน้ำจะไหลมาเรื่อยๆ ส่วนในตัวนี้ไม่ต้องไปเปิดมันนะปล่อยมันไว้เลยครับเปิดไปมันก็ไม่มีผลอะไรครับเพราะเราถอดชุดวาล์วตรงนี้ออกแล้วนะฮะ วาล์วแผ่นวาล์วมันยังไม่ได้ถอดออกแค่ถอดชุดโครงสร้างตัวนี้ออกนะครับเหลือแต่ชุดน้ำที่เราใส่เข้าไปนะฮะ เนี่ยด้านในของมันก็จะมีประมาณนี้ครับ ขั้นตอนการเก็บครับการเก็บและการบำรุงรักษานี่ถือเป็นสิ่งสำคัญเลยหลังจากที่เราเลิกใช้งานนะ ต่อไป เราก็จะถอดเก็บชิ้นส่วนออกแล้วก็จะประกอบไอตัว ที่เป็นหวานปุ๋ยนะเข้าไปแทนนะฮะก่อนอื่นเลย เราถอดออกมา เปิดฝาออกครับ เปิดฝาแล้วก็ถอดสายสีขาวออกเนี่ยถอดออกมาแยกออกมาแบบนี้เลย อ่าแล้วทำการดึง ดึงไอ้ตัวนี้ เชือบสายยางตัวนี้ออกครับ แล้วก็ ปลด ตรงนี้ออกมาแบบนี้ เห็นไหม ต่อไปชีบดึงชีบออกครับแล้วก็ บิดทับหมุนเอาอันนี้ออกมา ไอ้ตรงนี้ให้เราปิดไว้เลยครับเนี่ยฮะปิดไว้เลย ก่อนที่เราจะปิดนะฮะเราต้องทำความสะอาดให้ ถังตรงนี้มันแห้งเสียก่อนครับนะตอนนี้ น้ำออกหมดแล้วนะถอดอันนี้เสร็จปุ๊บอ่ะ เราก็คลายไอ้ตัวนี้ออก วาล์วตรงนี้เนี่ยมันถอดออกได้ครับวาล์วตรงนี้คือถ้าหากหลังเลิกใช้เนี่ยถอดเก็บเลยครับเวลาเราไปพ่นข้าวพ่นอะไรด้วยตัวนี้มันเปราะครับ เดี๋ยวทำให้วาล์วมันได้รับความเสียหายได้เพราะฉะนั้นก็ผมแนะนำนะ เวลาจะใช้ค่อยเอามาต่อใส่ครับ ต่อไปเราก็ล็อก ล็อกเอ่อ ตัวเหล็กรัดไว้ครับ เอาแค่พอตึงๆก็พอครับไม่ต้องรัดแรงครับ แค่พอตึงๆก็พอประมาณนี้ครับปึ๊บ โยกโยกไม่ขยับเนี่ยถือว่าอยู่นะครับ ต่อไป สายตัวนี้ก็ดึงออกมาเลยครับปึ๊บ ส่วนในตัวนี้ เราก็ดึงออกมาทั้งชุดแบบนี้เลยครับนี่ฮะส่วนสายจะถอดออกมาเก็บไว้ก็ได้ครับ ตอนจะใช้เราค่อยเสียบใส่ก็ได้ครับอ่ะประมาณนี้ครับ ดึงออกมาครับ มันค่อนข้างแน่นนะโอเค ต่อไป เราก็เช็ดทำความสะอาดหรือว่าเอาไปปล่อยทิ้งไว้ถ้าหากใครไม่มีปั๊มลมแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งครับหรือว่าเราเอาลมไอ้ตัวนี้เป่าก็ได้ครับเนี่ยลมจากเครื่องเนี่ยเป่าก็ได้เป่าเพื่อที่จะให้มันแห้งครับแล้วค่อยเก็บนะ ตอนที่มันมีน้ำอยู่เนี่ยเราอย่าเพิ่งเก็บครับเพราะว่านานๆไปมันอาจจะเป็นตะกันคราบตะกันของน้ำ ไปติดขัด พวกสายไปอุดตันพวกสายเนี่ยก็ได้ครับเพื่อนๆเช็ดให้แห้งแล้วก็ เก็บไว้แบบนี้เลย ต่อไปวาล์วตรงนี้เนี่ยอ่า ตัวนี้สำคัญนะเก็บไว้ให้ดีๆนะตัวนี้มันแตกหักบ่อยมากเลยครับ มันจะมีถุงของมันอยู่อ่าถุงมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยถุงของมัน เราก็ใส่ตัวนี้ไว้ เก็บไว้เป็นพิเศษเลยนะไอ้ตัวนี้ แตกหักบ่อยนะแตกเร็วมากครับ เอาเก็บไว้ด้านในตัวนี้ก็ได้การถอดครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ เบอร์สิบสามครับถอดออกครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งครับเบอร์สิบสาม ขันออกเสร็จปุ๊บ ให้ทำการยกขึ้นครับทีนี้ ยกขึ้นแบบนี้เลย นี่ครับ ยกขึ้นเสร็จ เราก็ยกแผ่นในตัวนี้ออกครับเห็นไหม มันก็จะกันไม่ให้น้ำเนี่ยหล่นลงมาไหลลงมาตรงนี้ครับป้องกันไว้ครับ เนี่ยตัวนี้สำคัญมากครับพวกซีลเนี่ย แล้วก็เป่าทำความสะอาดครับ เป่าเลยครับ เสร็จแล้วก็เก็บไว้ครับ ในถุง นี่ เรียบร้อยต่อไปเราก็นำไอ้ตัวนี้มาประกอบเข้าไปที่เดิมครับ ที่สำคัญเราต้อง เป่าเช็คทำความสะอาดเห็นไหม น้ำที่มันเล็ดลอดผ่านเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องเป่านะฮะ เป่าให้มันแห้งเลยครับ เป่าให้มันแห้ง แล้วค่อยใส่ ตัวนี้เข้าไปอย่าลืมตอนที่เราถอด ฝั่งที่มันสนิทเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายมือของเราฝั่งที่มันกว้างจะอยู่เนี้ยและไอ้รูตรงนี้เนี่ยมันก็จะตรงกับวาล์วตรงนี้พอดีครับถ้าหากเราใส่กลับด้านเนี่ยปั๊บเนี่ยตำแหน่งรูมันก็จะไม่ตรงครับมันก็จะเยื้องมาฝั่งนี้ทำให้ไอ้ตัวนี้มันไม่ตรงช่อง ทางลงของปุ๋ย เราก็ใส่ฝั่งนี้ครับปึ๊บ หลังจากนั้นมาเช็คไอ้ตัวนี้ เช็คทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดหาผ้ามาเช็ดครับ เช็ดบริเวณนี้ พอมันแห้งเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่เข้าไป ในระหว่างที่เราใส่ก็สังเกตดูลูกยางด้วยนะเผื่อลูกยางมันปิ้นครับ พอใส่ลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเราก็เอามือบีบดูก่อนครับ มือดีบีบดูดูเทสดูก่อนเนี่ยมือกดลง กดลงทั้งสองข้าง ว่ามันลงล็อกดีหรือเปล่าครับ ถ้าหากมันลงล็อกยังไม่สุดเราอย่าเพิ่งไปขันเข้าครับ ใกล้แล้ว อ่าใกล้แน่นแล้ว มาฝั่งนี้ชืบเนี่ยฮะเริ่มตึงแล้ว เนี่ยตึงแล้วพอมันตึงเสร็จปุ๊บก็ขัน ขัดอัดเข้าอีกสักนิดนึงครับเนี่ยแค่นี้ก็พอครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ขันเข้าไปเนี่ย เนี่ยเริ่มตึงแล้วแล้วก็ดันอีกหนึ่งแก๊ก สองแก๊กแค่นี้ก็พอครับ สำหรับวันนี้ก็มาสาธิตให้ดูเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ